Vlad and Niki.
หายใจเข้า แล้วค่อยๆหายใจออกนะเดี๋ยวเราวัดไข้กัน
โอเค
โอเค <gasps> หนูควรนอนพักผ่อนที่โรงพยาบาลนะยังไม่หายดีเลย
โอเคค่ะ
ใช่แล้วสลัดกระดาษหายไวๆนะนิโคล
ฮะสลัดนี่นะ
ใช่แล้วสลัดกระดาษ หายไวๆนะนิโคล
ฮะ ฮัลโหลดีโอเคมะคือฉันอยู่โรงพยาบาลฉันอยากจะกินของอร่อยนะช่วยเอามาให้หน่อยสิโอเคได้เลย สวัสดีฮะ
ให้จ้า
ผมมาหานิโคฮะ
แต่นั่นอะไรอยู่ในมือเธอ
อ๋อเค้กแล้วก็ตุ๊กตา
เยี่ยมเลยคริสแต่ของหวานไม่ได้นะ
โอ้ยก็ได้ ฮะนิโค
รักเค้กมากเลยล่ะ
สวัสดีนิโคสวัสดีจ้าคริสโอ้ยยูนิคอร์นเหรอน่ารักจังเลยอ่ะ ขนมฉันอยู่ไหน ขนมของฉันอยู่ไหนโทษทีนะแต่ว่าเขาหยุดไปแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้อยากได้ยูนิคอร์นฉันอยากกินขนมอ๋อ อ๋อ แป๊บนึง เอาซ่อนไว้ในนี้ดีกว่า นิโคต้องชอบแน่ โอ้เจ๋งอ่ะ สวัสดีฮะ
โอ้ฉันจำยูนิคอร์นตัวนั้นได้คริสฉันขอดูหน่อยได้ไหม
ฮะเออเออได้ฮะ
มาดูกันหน่อยสิ อืม โอ้ขนมนี่นะคริสขนมไม่ได้นะในโรงพยาบาล
โอเคฮะ
พวกเธอฉลาดกันจริงๆ
สวัสดีนิโคสวัสดีคริสนี่นี่ฉันเอามาให้ลูกโป่งเหรอ ฉันไม่ได้อยากได้ลูกโป่งฉันอยากกินขนม เอาน่า ฮึบ
โว้โว้เกิดอะไรขึ้น โว้ ขนมเยอะแยะเลย
เฮ้ย
เด็กๆฉันบอกแล้ว ของหวานไม่อนุญาตในโรงพยาบาล
ไว้เจอกันนะนิโค
เฮ้ย ไม่ดีต่อสุขภาพเลย
ขอโทษค่ะ
ไม่นะไม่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 
ฮะมีคนโทร มา สวัสดีฮัลโหลคือเข้าขนมฉันไปแล้วโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้นะโอเค Hmm. โอ้เจอแล้วกล้องไงล่ะ สวัสดีครับ
โอ้ไฮเธอก็มีกล้องเหมือนกันเหรอ
ใช่ผมเอากล้องมาด้วยแล้วก็ตะกร้าผักก็
ชอบเลยขอฉันดูหน่อย
เออมังครับ
ฉันจะถ่ายรูปนะโอเคไหม อ๋อกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย
อ๋อจริงๆมันคือ milk chocolate อะฮะ
งั้นฉันขอเก็บไว้นะส่วนเธอเอาผักไป
โอเคฮะ เฮ้เขาน่ะไม่รู้ตัวเลย
เจ้าเด็กเจ้าเล่ห์
หวัดดีนิโคสวัสดีนะคริสอันนี้ฮะ โอ้ยผักทั้งนั้นเลยฉันไม่ชอบอ่ะฮะ ฮะแป๊บนึง นี่ไงล่ะ อืม ช็อกโกแลตนี่นาสุดยอดไปเลยคริส
เฮ้ยเด็กๆโอ้
จะอุ้ย โอ้ยปวดท้องจังเลย
โอ้ไม่นะเด็กๆ โอเคคริสตอนนี้เธอควรนอนพักที่โรงพยาบาลแล้วเหรอ
อ๋อไม่นะ เออนี่ฉันต้องอยู่โรงพยาบาลเหรอเนี่ย
เด็กๆพวกเธอกินช็อกโกแลตและขนมเยอะเกินไปนะเดี๋ยวเราต้องวัดไข้แล้วนะโอเค
โอเคฮะ
ตอนนี้เราต้องรอห้านาทีเดี๋ยวฉันกลับมา
โอเค เฮ้ยนี่นี่เขาโทรหาไม้กันไหมอ่ะโอเคฮัลโหลไหมอืมน่าอร่อยอยู่ ฮะ ฮัลโหลคริสห้ามกินขนมเยอะนะเออฉันไม่ได้ยินหรอกกินขนมเยอะอ๋ออ๋ออ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้นะคริสดิบ เฮ้ยเขาไม่เข้าใจฉันแง่เลย โอ้โอ้ไรโอ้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 ปวดท้อง ไม่ ฉันอยู่ไหนอ่ะนายก็อยู่โรงพยาบาลไงเล่า ฮะ ฮะ ทุกคนเกิดอะไรขึ้น
ฉันบอกแล้วนะเด็กๆอย่ากินขนมเยอะเกินไป ใครจะเป็นคนแรกดีนะ
อุ๊ย ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเย้ เอ๊ะไม่นะไม่อย่ามานะไม่ เปล่าเลย ไม่คริสโอ้ยคริส โอ้ยกลับมานี่นะคริส ฮะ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  ว้าว เฮ้ยได้แล้วล่ะ มาสุดยอดเลย ไม่ ฮะใครเรียกอ่ะ ว้าวน่ากินจุงเฮ้ยให้ฉันเหรอ เฮ้ ว้าว ว้าวเวส เฮ้ยแกกลับมานี่นะจับฉันได้ได้สิไหมเฮ้ยมานี่เลย เฮ้ย หยุด งั้นเราไปแกล้งคุณลุงไหมเออก็ดีนะ โอ้ อาฮะไปกันเลย เรียบร้อยโอเคเอาเร็วเข้า ขึ้นไปอีก โอเคโอเค มายังอ่ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เด็กๆลุงกลับมาแล้ว เฮ้ยเด็กๆกากบาท กากบาทนี่คืออะไรเนี่ยเด็กๆ
เอาเลยเอาเลยอะ
โอ้ โอ้ ไม่คริส ไง
จับไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนาย
จับไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ยเด็กๆหยุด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  ดูสิว่าลุงมีอะไร มาเติมมันด้วยน้ำกันเถอะ
เย้
โอ้โหดูสิ
ว้าวเจ๋งไปเลย
ต่อไปคือไดโนเสาร์
ว้าวออบิส
ออบิสว้าวพร้อมหรือยัง
ว้าว
ว้าวดูนี่สิ ตอนนี้ถึงเวลาส่วนหลักแล้ว
โอเคครับ เย้
ช้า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  ไม่ ว้าว
คุณลุงฮะลองอันนี้ได้เปล่า
โอเค ว้าวดูนี่สิ
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นั่งซะเลยเนี่ย มันร่วงแล้วคุณลุงฮะขอลองหน่อย
โอเคเฮโร่ก่อนสิ โอ้โห
หนึ่งสองสาม สนุกดีนะคริสเฮ้ยนี่แน่
ว้าว
ถ้างั้นแทงเลยโอเค ย่า ว้าว สีเหลืองหรือว่าสีม่วงอ่ะเออสีม่วงโอเค เฮ้ย สีม่วง สีเขียวโอเค เย้ เย้สีส้ม โอเคโอเคยกไปเลย เฮ้ยคริสอุ้ย ฮ่า ฮ่าไม่นะ เอ้ยมานี่เลยคริส ได้เวลาแล้ว ปี๊บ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  ว้าวอะไรเนี่ยเย้ ทำไม สมน้ำหน้านี่แน่เบ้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 สมน้ำหน้า อ๋อ อ๋อ คุณลุงฮะไอติมไม่มีแล้วครับ
อย่าเศร้าไปนายอยากมีการผจญภัยแสนหวานและเย็นไหมล่ะ
เย้
งั้นไปกัน
ไปเร็วเข้าโอเค
โอ้ดูสิไปกันเถอะ
ไปกันเลย
ว้าว
นี่มันสวรรค์หรือเปล่า
มันก็แค่ร้านไอติม
ผมอยากจะไปก่อนฮะ
มีรถมากมาย นายอยากไปทัศนศึกษาไหม
เย้
ไปกันเถอะไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามีของเยอะเลยนะคะ ขนมสายไหม ท็อปปิ้งมีเยอะเลยนะ เลมอนเนด มิลค์เชคก็มีนะจ๊ะ
โอเคพวกใครก่อนดีปล่อยยิงชุบไหม
โอเคครับเอายิงชุบ
มาสิ
เย้ผมชนะฮะ
ไปกันเถอะ
คือผมอยากได้มิลค์เชคครับ
ได้เลยจ้ะ แต่ว่าอยากจะทำเองหรือเปล่าล่ะ
อยากครับ ทำแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องปั่นฮะ โอ้ ทีนี้ก็ตาฉันนะ ดูสิมัชเมลโล่ใหญ่มากเลย เสร็จแล้วฮะเย้ อร่อยจุงเบยใช่
หนูอยากจะกินอะไรจ๊ะ
ไม่รู้ฮะ
เรามีทุกอย่างเลยนะ
ผมอยากกินพิซซ่าฮะ
โอ้พิซซ่าได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะผสมนี่ก่อนนะ นี่ไงจ๊ะ
โอ้ โอ้สีชมพู ใหญ่จุงเบย ว้าวมาตกแต่งขนมสายไหมกันเย้ ใส่กัมมี่แบร์ แล้วก็ใส่ไอติม ฉันมีรสสตรอเบอรี่ก็มีรสหมาฝรั่ง อืมใหญ่อะโอ้ ทีนี้พิซซ่าของเราก็พร้อมแล้วฮะ โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะฉันชอบรสบลูเบอรี่แล้วก็องุ่น
เด็กๆน่าจะพอแล้วนะมาทำอะไรให้ลุงกันเถอะ
โอเค โอเคฮะ
ไปกันเถอะ อืมมันเลือกยากนะ ลุงรู้แล้วลุงจะเอาแต่ละอัน
โอเคเลยครับ
ลุงจะเอารสสตรอเบอรี่
คุณลุงฮะได้แล้วฮะ
โอ้คริสขอบคุณนะ อ๋ออืม
ชอบไหมฮะคุณลุง
ชอบมันแบบอืมอร่อยอืม
ขอบคุณนะคะที่พาเรามาที่นี่สนุกจัง
ด้วยความยินดีเด็กๆเออไม่
คุณลุงฮะผมขอกินหน่อย เฮ้ยมานี่นะ